ຂີ້ໜູ ຂີ້ມາ ຂີ້ໜູ ໜູເບິ່ງມັนกัดหญ้าคา ป๊าด นี่ นี่เนาะ มันกัดหญ้าคาเนาะ ทางมันเที่ยว โอ้ แป้นอีหลี โอ้ คัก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  มันกัดหญ้าคา สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกีบ้านนาคนเดินป่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปใส่กับพี่น้องเนาะ ไปใส่กับหนู เพราะว่าเฮาเห็นหนูนี่ในไฮ่ที่เขาเอาหญ้าบ่ได้นะพี่น้อง เขาปลูกมันแต่ว่าเอาหญ้าบ่ได้เนาะ ฮอยมันกัดหญ้าคาใหม่ๆ ใหม่ๆ นี่พี่น้อง หนูบักใหญ่ หนูใหญ่เนาะพี่น้อง หนูพุกหนูแพงนี่แหละเนาะ เฮาก็เลยสิไปเฮ็ดใส่กับเนาะ กับดักมันพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ทางเฮาสิไปเนาะ อ๋อ ก็ฮกขนาด อ๋อ เฮาสิใส่เลาะนำทางเมือนี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ทันละใส่เนาะปีนี้ เพราะว่าเฮาขึ้นมาก่นมันนะพี่น้อง เฮาก็เลยสิไปใส่กับเนาะ ใส่กับแล้วเฮาก็สิมาบ้านพุ่นแหละเนาะ สิเป็นจั่งใด เย็น ฝนสิตกเนาะ มืดครึ้มเนาะ โอ้ย ลมนี่เนาะ เหยื่อมันเฮาก็เอามันพี่น้อง กับเฮาห้าหลังเนาะ ไป ทางเนาะ โค้งเข้ามาเลยพี่น้อง โค้งเข้ามาเนาะ เฮาสิไปก่นมัน มีแต่ฮอยมันเที่ยว เหลือสามหลังพี่น้องเนาะ บัด เห็นบ่ล่ะ ไปไส เฮามาพ้อขี้หนูใหญ่ ขี้หนู อ๋อ ขี้มา ขี้หนูใหญ่ อ๋อ ทางเที่ยวมันเด้นี่ อ๋อ นี่ ให้บ่าวเกียงมันหลิ้นไปเลยพู้น มื้อแลงมันสิบ่มาบ่เนาะ โอ้ เดี๋ยว ทางนี้แหละ ไปนี้แหละ ระวังเด้อ หม่องขี้มันหั่น
หม่องขี้เนาะ
เออ เอา ไป ขี้มันความใหญ่ หนูแนวนี้ข่อยย่านโตส่ำโป้งแขน ใส่ฮูมันบ่ อ๋อ ฮูมันเด้นี่ โอ้ ฮูหนูพี่น้องพู้น อ๋อ ฮูบักใหญ่ว่ะ เด้ มันเที่ยวมาเด้ มันแป้นน้อยๆ พอมาเฮ็ดให้เอาใส่เนาะ โอ้ พวกมันสิเอา เดี๋ยว
นอนเอียคักดอก ใส่ ทางเนาะ หนูกัดนี่นะ
เออ ห่างบ่ ใส่ดูแล้ว ลังหนึ่ง โอ้ หนู มันหนูบ่ มันกัดหญ้าคา ป๊าด นี่ นี่ พี่น้อง มันกัดหญ้าคาเนาะ ผางมันเที่ยว โอ้ แป้นอีหลี โอ้ คัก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  หางนี้แหละ โอ้ คักอีหลี พอมันสามเที่ยว พอมัน มันกัดหญ้าคา บ่คมดอก เพราะว่ามันอยู่ในนี่สิ เอาอันนี้ เอาอันนี้ปกนี่ เออ เอาหญ้าปกมัน เออ ได้แล้วซ้ำนะ ยังลังหนึ่งบ่ ไปใส่อยู่ลุ่ม ใส่หม่องจอมันกัดหญ้าคา
หม่องนั้นกัดหญ้า
โอ้ย ยังไปใส่อยู่ลุ่มอีก วาง
นี่มัน
เนาะพี่น้องเฮา เดี๋ยวนี้เฮาก็ใส่กับไปเตรียมหอยเนาะ เฮาสิมายามมื้ออื่นเช้าพี่น้องเนาะ รอถ้ารับชมนำกันพี่น้องว่าสิส่งมานหรือว่าจั่งใดเนาะ ก็ถ้ารอลุ้นนำกันพี่น้อง เจอกันใหม่มื้ออื่นเช้าเนาะ สบายดีพี่น้องตอนเช้าเนาะ บัดนี้เฮาสิพยายามกลับเนาะ ว่าไปรอลุ้นนำกันว่าสิถืกหรือบ่พี่น้องเนาะ เฮาก็มาสวยเนี่ยเพื่อมาแต่บ้านเนาะ เพื่อฮอดมันไกลเนาะพี่น้องเนาะ ไปรอลุ้นนำกันว่าถืกหรือบ่เนาะ เอ้า ถืกบ่ล่ะ ถืกบ่ ว่างนี้บ่ได้ใส่บ่
ครับ ยังตามทางอยู่
บ่ได้กู้บ่ อ๋อ บ่ถืกพี่น้อง กับบ่ลั่นเนาะ เฮ็ดแตะฮอยมันกวนใหม่ๆ เฮ็ดแตะฮอยมันขวดวะ ใส่ บ่จื่อหม่องใส่อยู่
โอ้ มันใกล้หรือว่าบ่อน
ยังติ จะใส่บ่ข้ามเรื่อง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่
แถวนี้ครับ หม่องขี้มันนะ
เออ หม่องขี้มันวางไหนวะ
เมื่อแถวนั้นบ่
เออ คือว่าวางอยู่เบื้องพี้นะ เฮาเห็นขี้มันเมื่อวาน เด้หม่องมันกัดหวาน มันกัดใหม่ๆ หญ้าคา เห็นบ่ บ่
บ่ บ่
อ๋อ บ่ถืก หม่องขี้มันละวะนะ อ๋อ บ่ถืกอีกแล้ว
รถโค้งบ่นี่
บ่นะ แม่นดอก มันก็เห็นจักหลังเลย สองหลังเหรอ สองหรือสามล่ะ
ตัวมันปก
เออ อย่ามันปก มันให้เหยียบนะ อ๋อ ยามทางเลย ยามต้นหมู่ โอ้ นี่ก็บ่ถืก คือฮอยมันกัดนะ ฮอยมันแหนมันอยู่ แต่ว่ากัดบ่ลั่นเนาะ อ๋อ ลังหนึ่ง เอาใส่ปลาเลยนะ มีแต่ฮอยของแหวของแหว มันบ่พอ ใกล้แล้วบ่จ๊ะ ใกล้แล้วบ่ อ๋อ ใกล้เลยเด้ ใกล้กันเลย ลงไปเบิ่งอีก สว่างเลยวะ ห้องนี้บ่ ห้องนี้ก็บ่แม่น เห็นแต่ หากับบ่เห็น หาละกับบ่เห็น เห็นบ่พี่น้อง เพื่อบ่ถึงหยัง เฮามายามมันก็บ่ถึงหยังพี่น้อง เพราะว่าเห็นอยู่ฮอยมันกัดใบไม้ใบตอกอะเนาะ เป็นขาวผุมันกัดกินในหญ้าอเมริกา แล้วก็หญ้าคานะพี่น้อง มันกัดกินเนาะ ก็เฮามาใส่บ่ถืก มันเป็นหนูใหญ่เนาะ เฮาเอามันใส่มันบ่กินพี่น้อง เพราะว่าเอาหยังใส่เนาะ มันจั่งสิถืกเนาะ เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง